สวัสดีค่ะ บุบผาพารวยค่ะ มาแนะนำเสื้อที่ถักเสร็จแล้วอีกตัวหนึ่งค่ะ สีแดง ทีนี้เป็นลายถักที่ไม่ยากค่ะ บุปผาใช้ไหมซัมเมอร์สองเส้น ไหมซัมเมอร์เบอร์สิบหก สองเส้นถักนะคะ ก็แต่งขอบแขนขอบขอบขอบชายชายชายเสื้อเนาะ ชายเสื้อคอปาดค่ะ ใส่ออกมาก็บุปผาว่าก็สวยดีนะคะ สวยดีเพราะว่าใส่กับกระโปรงสีดำเนาะ กระโปรงสีดำ ที่เป็นชุดเดรสข้างในสีดำนะคะ อันนี้ให้เห็นภาพ ภาพไกลๆนะคะ ภาพใกล้ก็จะเป็นใช้ดอกก็ไม่ไม่ได้เยอะดอกค่ะ ตอนนี้นะคะ ถักออกมาแล้วก็ถือว่า ถือว่าสวยนะคะ ถือว่าสวย โดยภาพรวมแล้วออกมาดูดีค่ะ ดูดี ตัวนี้บุปผาถักใช้เวลาไม่นานนะคะ ใช้เวลาไม่นานเนาะ เดี๋ยวมาดูตัวที่ตัวเสื้อกันค่ะ คลิปสอนถักจะอยู่ในคลิปนี้นะคะ วิธีทำดอกนะ วิธีเข้าหาวิดีโอก็ก็ไปเข้าบุบผาพารวยเสร็จใช่ไหมคะ ของ YouTube นะคะ แล้วก็ไปไปเลือกที่ตรงวิดีโอค่ะ เลือกตรงวิดีโอนะ หาที่เป็นชุดแดงๆเนี้ยค่ะ อันนี้บุปผาใช้ บุปผาจะสอนวิธีทำดอกไว้ใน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 วิดีโอชุดนี้นะคะ ตัวเสื้อตัวเสื้อนะคะ ด้วยใช้ไหมใช้ไหมซัมเมอร์สองเส้นนะ ไหมซัมเมอร์สองเส้นเบอร์เบอร์สิบหกค่ะ ใช้สองเส้นถัก ดอกก็ใช้แค่จากตรงไหล่ ไหล่ลงมาชายนะคะ ใช้แค่สามดอก ส่วนความกว้างเนี่ยบุปผาใช้แปดดอก ความกว้างใช้แปดดอกนะคะ ความกว้างของตัวเสื้อ ตกที่ยี่สิบนิ้ว ความยาวความยาวจากไหล่ลงมาสิบแปดนิ้วค่ะสิบแปดนิ้วเนาะ สิบแปดนิ้ว ตรงแขนนี่บุปผาใช้ต่อต่อดอกออกมา หนึ่ง หนึ่งช่วงดอกค่ะ แต่ใช้สามดอกนะคะ ใช้สามดอก ตรงแขนเนาะ ท้องแขนในหนึ่งดอก แล้วก็แต่งขอบ แต่งขอบก็คือใช้ใช้ตัวหลักนะคะ พันหัวเข็ม ก่อนที่ก่อนที่จะถึงถึงแขนเนี่ยนะคะ ก็ตรงโซ่นะคะ ก็ใช้หลัก สองหลัก แล้วก็เว้นหนึ่งโซ่นะคะ แล้วก็เก็บนี่นะคะ แล้วก็เก็บหลัก ก็เก็บหลักอย่างนี้ไปเนี่ยค่ะ อันนี้หลักต่อหลัก อันนี้หนึ่งหลัก นี่นะคะ แล้วก็มาเป็นตาข่าย ตาข่ายก็เว้น หลัก แล้วก็เว้นหนึ่งหลักเนี่ยค่ะ สาม สาม สามรอบเนาะ สามรอบ แล้วก็มาแต่งขอบอีกทีหนึ่ง ตอนนี้คือบุปผาดูแล้วมันก็ ก็สวยดีนะคะ สวยดี แขนมันจะพอดีเลยค่ะ แขนจะพอดีก็คือไม่ยาวมาก ไม่ได้ยาวมากนะคะ บุปผาแต่งขอบขอบ ชายเสื้อ กับแขนเนี่ยให้เหมือนกัน ให้เหมือนกันนะคะ ให้เหมือนกัน คือวงแขนมันใช้อยู่สามดอกนะคะสามดอกสามดอกนี่จะได้แขนเสื้อพอดีเลยค่ะ ไม่กว้างนะคะไม่กว้างนะไม่กว้างเวลาเราต่อดอกค่ะ เพราะความเอ่อ ตรงวงแขนนะคะ บุภาใช้ดอกครึ่ง ดอกครึ่งนะคะ ดอกครึ่ง แล้วก็ต่อเนี่ยค่ะ ถ้าดอกเดียวมันมันเล็กไปใช่ไหมคะเราก็ใช้ ใช้ดอกครึ่งนะคะ ตรงวงแขนนะมันจะพอดีกับแขนเลยค่ะก็คือจะไม่ คือจะไม่ เอ่อจะไม่ฟิตนะ ส่วนตัวตัวตรงคอนะคะใช้สองช่วงดอกใช้สองช่วงดอก เราสี่ดอกใช่ไหมคะความกว้างสี่ดอกตรงคอในสองช่วงดอกนะคะ ก็เป็นคอปาดธรรมดา เก็บเก็บขอบสามรอบค่ะตัว X สามรอบนี่นะคะ สามรอบ ก็จะคอไม่ ไม่ได้เล็กมาก ความกว้างของคอ ความกว้างของคอนะคะก็ตกที่ สิบสามนิ้ว ความกว้างของคอนะคะตกที่สิบสามนิ้ว เนี่ยค่ะ สิบสามนิ้วก็ ก็กำลังพอดีนะสิบสองหรือสิบสามนิ้วนะคะมันจะออกคอปัดๆหน่อยออกคอปัดๆนะ นะคะลายลายที่ง่ายๆนะลายที่ง่ายท่านผู้ชมลองทำกันดูลายง่ายๆแต่พอเราทำออกมา มันก็สวยได้ทีนี้ว่า พอได้ คือตอนแรกเนี่ยเราก็ไม่รู้ไหมมันจะย้วยขนาดไหนเนาะ ก็ก็ถักได้สามดอกบุผาไปรีดก่อนแล้วก็ไปลองสวมดูก่อน เพราะว่าถ้าถ้าเราสี่ดอกมันก็จะยาวไปค่ะก็ก็สามดอกเพราะว่าอันนี้ดอกมันใหญ่ดอกมันใหญ่ด้วยที่ใช้ไหมสองเส้นนะ ดอกมันจะเป็นใหญ่ๆค่ะ ตัวนี้ใส่สวยนะคะใส่กับสีดำ ใส่ลำลองใส่อะไรได้นี่นะคะ คือทำออกมาแล้วแบบถูกใจค่ะถูกใจเสื้อตัวนี้ เข็มบุผาใช้เข็ม หนึ่งจุดห้า นะ ใช้เบอร์ หนึ่งจุดห้า เข็มอะค่ะ มันจะถักไหม ไหมซัมเมอร์สองเส้น ได้เลยทีนี้ไหมซัมเมอร์สองเส้นเวลารีดเนี่ยด้านนี้บุผาไม่รีดนะ ชุบน้ำชุ่มๆแล้วก็รีดด้านนี้ด้านเดียวแล้วเรารีดครั้งเดียวนะคะรีดครั้งเดียวพอเราถักเสร็จค่ะรีด เราไม่มารีดอีกนะ อันนี้คือข้อดีของเสื้อถัก <laughs> คือท่านผู้ชมไม่ต้องมานั่งรีดอีกอะค่ะทีนี้ว่าพอเราซักซักใช่ไหมคะลงน้ำยาปรับผ้านุ่ม พอลงน้ำยาปรับผ้านุ่มเสร็จอะค่ะ เราก็ไปผึ่งเวลาตากนะคะพาดให้มันเรียบร้อยนะหรือใส่ไม้แขวนให้มันเรียบร้อยให้มันอยู่ทรง ให้มันอยู่ทรงนะคะพอพอแห้งเราก็แขวนไว้แล้วก็เวลาใส่ก็ใส่ได้เลยค่ะใส่ได้เลย อันนี้คือข้อดีของเสื้อถักคือบุผาก็ไม่ต้องมานั่งเสียเวลาในการ ในการรีดค่ะ รีดครั้งเดียวรีดให้เรียบๆเลยนะคะก่อนที่เราจะไปไป ลงน้ำยาปรับผ้านุ่มพอเราถักเสร็จนะคะตรงที่ไปซักนะแต่ซักมันก็ไม่เป็นไรนะคะ เราแช่ อ่าเราเราแช่แฟบไว้สัก สิบกว่านาทีก่อนซักนะคะก่อนซักซักแต่ว่าลงน้ำยาปรับผ้านุ่มน่ะนานหน่อย แช่ไว้นานหน่อย เพราะว่าไหมพวกนี้มันเดี๋ยวมันจะ ระคายผิวเนาะแต่ว่ามันนิ่มนะคะพอรีดแล้วมันนิ่มมีน้ำหนักค่ะถ่วงมีน้ำหนัก ขอบเนี่ยค่ะขอบตัวนี้นะท่านผู้ชมจะเอาไปใช้กับตัวอื่นก็ได้นะที่เป็นที่เป็นลายดอก บุผาว่ามันเรียบร้อยดีนะ เรียบร้อยดีถ้าใครจะต่อเป็นกระโปรงเอาตรงนี้เป็นช่วงเอวก็ได้ค่ะแล้วก็ต่อเป็นกระโปรงออกมาจะเป็นบานหรือไม่บานก็ได้อันนี้นะ แล้วแต่ว่าท่านผู้ชมจะทำ แต่สามดอกกำลังสวยนะคะ บุผาใส่เสื้อผ้า เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล นะ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล เสื้อตัวนี้ถ้าตกเป็นเสื้อธรรมดาก็ตกที่ เอ็กซ์ แอล ค่ะเสื้อตัวนี้จะพอดีตัวจะไม่ได้ใหญ่มาก จะพอดีตัวจะเป็นถ้าไซส์นะคะเทียบไซส์ เอ็กซ์ แอล ค่ะเสื้อตัวนี้นะ เนี่ยค่ะ ก็จะเห็นว่า คือด้วยลายถักที่ง่ายๆผสมผสานกันเนาะแต่สีแดงมันต้องใส่คู่กับสีดำเนาะซับในสีดำ แต่จะไปใส่กับสีขาวก็ได้นะคะ ใส่ข้างในเป็นสีขาวก็ได้นะสีขาวกางเกงขาวก็สวยนะคะ กระโปรงขาวก็สวยที่นี้บุพามก็มีอยู่กับโปรงขาวแต่ว่ายังไม่ได้ใส่ยังไม่ได้ใส่ดู ก็หมายท่านผู้ชมดูว่า แบบเสื้อถักที่แบบด้วยที่มันลายง่ายๆค่ะลายง่ายๆเนาะ ลายง่ายๆก็สวยได้ นะคะ พอพอเราอันนี้นะคะมันจะไม่ยาวมากนะมันมันจะคือบุผาจะไม่ชอบเสื้อที่ตัวยาวมากค่ะเพราะว่ามัน หนึ่งแหละเสียเวลาถัก <laughs> แล้วถ้ายาวเกินไปเราใส่กับกระโปรงมันไม่สวยค่ะอันนี้บุผาใส่กับกระโปรงนะแต่ถ้าท่านผู้ชมไปใส่กับกางเกงคนที่ไม่มีพุงก็สวยนะคะ ใส่กางเกงอะไรเนี่ยแต่แต่ทีนี้บุผาใส่ไปทำงานค่ะอันนี้ใส่ไปทำงาน แขนก็จะอยู่ประมาณข้อศอกพอดีค่ะ คือไม่ได้ยาวลุ่มล่ามเกินไปนะ ทีนี้ถ้าเอาอีกดอกหนึ่งแขนมันก็จะยาวเกินบุผาก็เลยเอาแค่ แค่ดอกเดียวค่ะแค่ดอกเดียวมันก็ตกตรงข้อศอกพอดีค่ะกำลังพอดีนะ เราเราใส่ทำงานก็ ใส่แบบสบายๆค่ะแต่ใส่กับสีดำบุผาว่ามันขึ้นนะ ถ้าใส่กับสีดำเนี่ยค่ะ สามดอกเป็นดอกใหญ่ๆเด่นๆนะดอกใหญ่ๆเด่นๆ ก็ก็สวยได้ค่ะก็สวยได้เนี่ยสีแดง คือดูแล้วก็ไม่ได้เออ ไม่ได้โป๊นะคะเพราะว่าข้างในบุผาใช้เป็น ชุดเดทกระโปรงเดทผ้ายืดนะคะผ้ายืด ทีนี้ว่าไอ้ตัวเนี้ยมีขายบน Facebook นะคะ ตัวหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทเองนะคะ แต่บุภาซื้อ มันจะมีไซส์ใหญ่กับไซส์รองไซส์ใหญ่มีสองไซส์ค่ะ น่าจะเป็นไซส์ไซส์ไซส์ เอ็กซ์ แอล นะ ไซส์ เอ็กซ์ แอล ไซส์ เอ็กซ์ แอล มันจะไม่ใหญ่มากค่ะ คือมันจะพอดีตัวเลย ก็จะทำให้เราดูผอมเพรียวค่ะ อันนี้ตัวหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาท แต่ไซส์ใหญ่รู้สึกสองร้อยนิดๆค่ะ สั่งบุภาสั่งมาเกือบทุกทุกสี แต่ว่าถ้าสีดำมันก็ดูก็หนาหน่อยนะคะ คือบุภาไม่ได้ใส่ซับในอีกนะ แต่ว่าบุภาใส่กางเกงขาสั้น ใส่กางเกงขาสั้นผ้ายืดค่ะ เวลาใส่ มันก็ดูแบบดูก็ไม่ไม่ได้โป๊นะ ก็ดูเรียบร้อยดี ก็เลยมาแนะนำท่านผู้ชมว่าก็ลองทำกันดูค่ะ ด้วยด้วยเสื้อแบบง่ายๆนะ เนี่ยค่ะ ตรงคอเนี่ยควรจะเป็นความกว้างนะคะ อย่า อย่าแคบกว่านี้นะ สักประมาณ สิบสอง สิบสาม นิ้วกำลังดีค่ะ ความกว้างของของคอนะ ถ้าเป็นคอปาดค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันเล็กกว่านี้ มันสวมหัวจะลำบากค่ะ สวมหัวจะยากนะคะ มาแนะนำท่านผู้ชมแบบสั้นๆเนาะ ลองทำกันดูนะคะ ส่วนคลิปถักก็บอกไปแล้วเนาะ ไปดูอีก อีกในเข้าตรงวิดีโอนะคะ อาจจะวิดีโอเยอะหน่อย ก็ลองหาดูค่ะ วิธีถักดอกนะคะ หรือท่านผู้ชมจะเอาแบบลายดอกแบบอื่นนะ แล้วก็มาทำขอบแขนมันของบุภาก็ได้ ก็จะสวยได้อีกแบบหนึ่งค่ะ ก็ฝากท่านผู้ชมไว้ด้วยค่ะ ขอให้มีความสุขทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ